สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น รีวิวจัดเต็มสเปคครบฟีเจอร์เด่นและทุกอย่างเกี่ยวกับรถใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นคนรักรถยนต์ หรืออยากอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถใหม่ ช่องนี้คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถสปอร์ตที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของอเมริกา กับรุ่นล่าสุดที่มีกระแสแรงที่สุดในปีนี้ Ford Mustang 2025 การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านที่ตอบโจทย์ทั้งสายขับซิ่งและคนรักเทคโนโลยี ฟอร์ด มัสแตง 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความเฉียบคมและดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดพร้อมดีไซน์สไตล์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นมากขึ้น กระจังหน้าและกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว ตัวถังรถยังคงเน้นเส้นสายที่แสดงถึงความเร็วและพลัง โดยใช้โครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านขุมพลัง ฟอร์ด มัสแตง 2025 มาพร้อมทางเลือกหลายแบบเริ่มต้นที่เครื่องยนต์ EcoBoost 2.3 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ปรับจูนใหม่ให้ได้แรงม้าเพิ่มขึ้น และมีการพัฒนาระบบส่งกำลังให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ชื่นชอบเสียงคำรามและพลังเต็มพิกัด รุ่น GT ยังคงมากับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรที่ได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองดีกว่าเดิม ให้แรงม้ามากกว่า 480 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ตามความต้องการของผู้ขับ มัสแตงรุ่นปี 2025 ยังใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีและการขับขี่มากยิ่งขึ้น โดยเพิ่มโหมดการขับขี่ให้เลือกมากกว่าเดิม เช่น Normal Sport Track และ Drag Strip เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละสถานการณ์ และยังมีระบบ Line Lock ที่ช่วยให้การออกตัวแบบ burnout ทำได้ง่ายและเท่สุดๆสำหรับคนที่ชอบขับในสนามแข่ง ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ 12.4 นิ้วใช้ระบบ Sync 4 รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอสัมผัสขนาด 13.2 นิ้วตรงกลางที่ตอบสนองเร็วและใช้งานง่าย พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบใหม่และวัสดุตกแต่งที่มีคุณภาพสูงขึ้นให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตระดับหรู ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Ford Company Pilot 360 เช่นระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองหรือออกทริปไกลๆ ฟอร์ด มัสแตง 2025 ยังมีรุ่นพิเศษ Dark Horse สำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสุดขั้ว โดยมาพร้อมกับชิ้นส่วนที่ได้รับการปรับแต่งจากโรงงานเพื่อการขับขี่ในสนามอย่างเต็มที่ มีระบบระบายความร้อนขั้นสูงเบรก Brembo ชุดช่วงล่างแบบ Performance และดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น สำหรับราคานั้น ฟอร์ด มัสแตง 2025 ในตลาดอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ในรุ่น EcoBoost และจะไต่ขึ้นไปตามรุ่นย่อย โดยรุ่น GT และรุ่น Dark Horse จะอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 45,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับออปชั่นและการปรับแต่ง ในไทยยังไม่มีการยืนยันเรื่องการนำเข้าอย่างเป็นทางการ แต่แฟนแฟนมัสแตงก็สามารถรอติดตามจากตัวแทนนำเข้าอิสระได้ใน